เออ Y Y Y โอเค Y Y อ่ะมา
ตามดู
มาไปดูไปดูอ่ะสองตัว I I กับ Y
มาดูตัวที่
ค่ะ
ที่แนะนำมาตัวนึงก่อนนะครับหุ้นที่นำตลาดตัวนั้นเราเราไม่ได้แนะนำ
ค่ะ
True นะครับ กับดี
ค่ะ
แทร็ก นะฮะ
อืม
แต่ระบบได้แนะนำ Advance มานะ
Advance เป็นยังไงบ้างตัวนี้ค่ะ
Advance
อืม
Advance เวลาเข้ามาเขาก็จะมีคู่เข้ามาด้วยนะ
ค่ะ In touch touch touch
อ่าคู่ก็ชื่อ InTouch นะ คือโอ้วันนี้เปิดโดดเลยนะ
ทั้งสองตัวเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ ก็เพิ่งขึ้นนะ
ค่ะ
เห็นไหมฮะเนี่ยเพิ่งขึ้นนะ ก็ไม่ต้องตื่นเต้นอะไรใช่ไหมกว่าจะขึ้นมาได้นะฮะสัญญาณซื้อก็เกิดมาตั้งแต่ตรงเนี้ยร้อยแปดสิบนะนะ อันนี้ก็ถือว่าเพิ่งขึ้นนะครับแต่แท่งยาวๆเงี้ยก็เดือนต่อไปอาจจะมีการ
ค่ะ
ปรับฐานนะ
มัน
อ่าแล้วก็ดูต่อว่าแล้วถ้า อันนี้ก็ถือว่าขึ้นนะนะครับตรงนี้ก็คือขึ้นก็มาดูแนวต้านนะครับ
ค่ะ อืม
แนวต้านที่เราเรียนกันมาก็มีสองศูนย์สี่ สองศูนย์แปดนะอันนี้ขึ้นไปที่
สองศูนย์
สองหนึ่งสองอ่าสองหนึ่งสองก็จะมีที่เราให้ไว้บนสุดตรงนี้ก็คือสองหนึ่งห้าเนี่ย
อืม
ตรงเนี้ยสองหนึ่งห้าแล้วก็ ถ้าจะจบจริงๆอ่ะของไซเคิลนี้ก็น่าจะเป็นแถวๆเนี้ยนะ นะครับสองสองสามนะแต่ก็อาจจะมีย่อลงมาเพราะฉะนั้นตรงนี้เล่นไม่ยากแล้วนะฮะ เล่นไม่ยากก็คือว่าห้ามต่ำกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าจุดห้า นะครับ ในเขต overbought ของ Time Frame Week ก็ไม่ถึงว่า เพิ่งลบกัน week แรก ไม่ไม่ใช่ว่าต้องขายเพิ่งลบ
อืม
วันนี้เป็นการเบรกนะฮะ volume ต้องเยอะนะ เรียกว่า
เยอะไหมคะ
break breakaway gap volume เยอะไหมล่ะดูเนี่ยเยอะไหม เยอะไหม
เยอะค่ะ
เยอะกว่าผิดกว่าปกติไหม
ตุ่ม ปกติผิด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 
ก็ใช้สองศูนย์หนึ่งเป็นแนวรับนะ นะครับ
โอ้ยอยากเล่นอยากเล่นเหรอฮะ
ถ้าไม่หลุดสองศูนย์หนึ่งก็สามารถที่จะไปต่อได้อีกนะครับ แต่อันนี้เรียกเบรกละเบรกตรงนี้นะเบรกไปละนะครับ
ซื้อให้จบวันนี้ไหม
ก็ได้ก็ก็ซื้อให้ได้ไม่มีข่าวเลยเนี่ย
ไม่มี
ไม่มีใช่ ไม่มีก็ เอาแล้วอะลุยแล้วนะ
อ่ะอ่ะลุย
ก็ลุยแล้ว
ลุยแล้วอ่ะ
แต่ปกติในระบบของเราเราก็จะบอกว่า เนี่ย นะครับภาพใหญ่ตรงเนี้ยมาแล้วก็ เราก็จะนับหนึ่งสองสามสามมันก็จะใหญ่สุดนะครับ เพราะนั้นก็มีอยู่ถือไว้ใครเบรกจะซื้อก็ต้องรับสองศูนย์หนึ่งให้ได้นะ นะครับถ้าจะซื้อนะวันนี้ก็คือเป็นวันซื้อวันสุดท้ายถ้าจะซื้อนะ
จริงเหรอ พรุ่งนี้รอย่อซื้อไม่ได้เหรอ
ก็คือ ก็คนส่วนใหญ่จะขายวันเนี้ย
อ๋อ
คนส่วนใหญ่จะขายวันเนี้ยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวไปซื้อสูงวันนี้นะ
เพ่อะเพ่อะเพ่อะพวกนี้ย่อให้หน่อยดิ
เออ อ่า เจ ดับเบิลยู ดี นะครับ
ค่ะ
ก็มาละแล้วก็ค่อยๆมานะฮะในในมันเนี่ยทำ
ไว้อยู่ใน
all time high แล้วนะ Wise นะครับ คือหุ้นกลุ่มนี้มันจะมีสี่ตัว
เอาไว้หรือเจ
เจ ดับเบิลยู ดี Wise Leo แล้วก็ Triple I นะฮะแต่เราแนะนำ
อื มค่ะ
Wise กับ Triple I เพราะว่า พี อี ประมาณยี่สิบนะครับ อีกสองตัว พี อี มันสูงกว่านี้นะ
ค่ะ
ครับก็รอให้พวกนี้เขาขึ้นไปถึงก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยวิ่งต่ออะไรเงี้ยนะ Time frame week ก็ให้ดูนะฮะแนวต้านตรงนี้นะครับ แล้วก็น่าจะผ่านนะนะครับก็เป็นห้าเห็นไหมเนี่ยก็จะเป็นห้าเป็นคลื่นห้านะครับ ก็ไปถึงไหนก็ไม่ทราบนะครับอ่าจะให้สูงสุดไปที่ แนวต้านตรงนี้ก่อนนะครับแล้วแนวต้านต่อจากอันเนี้ย คือมันเป็นหุ้นที่ค่อยๆขึ้นน่ะมันคงไม่ได้ขึ้นแบบอ่ามันจะติดแถวๆนี้ก่อนนะ เนี่ย
อืม
สิบสามบาทเก้าสิบสิบสี่บาทเนี่ยนะแต่พวกนี้อาจจะเบรกไปเลยก็ได้นะอ่าเพราะว่า ไอ้ตัวของ โอ บี วี เนี่ยมันขึ้นอยู่เบรกไปเลยก็ได้นะครับ สูงสุดที่นักวิเคราะห์ให้ไว้ก็สิบหก นะฮะสิบหก
ค่ะ
สิบหกก็เนื่องจากว่าเป็นหุ้นพื้นฐานก็คงไม่ใช่พรุ่งนี้เลยนะครับ <laughs> ผมไม่ใช่หุ้นหุ้นนุน X นะครับก็ก็ไม่จำเป็นต้องถึงพรุ่งนี้นะฮะดังนั้นใครจะเล่นหุ้นนี้ก็ใจเย็นๆนะครับ อีกตัวหนึ่งที่มาด้วยกันนะก็คือ Triple I นี้แนะนำมานานแล้วนะ นะครับตั้งแต่รอบก่อนเล่นกันมาทีหนึ่งแล้วก็ขายไปสิบห้าบาท stop loss เสร็จแล้วก็รอนะ
อืม
ก็เราได้บทเรียนว่าการขายแถวเนี้ย แล้วรอนานมากนะ นะฮะ
ใช่
รอนานมากแต่ไม่เป็นไรนะที่บอกว่าถ้าไม่หลุดแล้วเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ก็ขึ้นไปก็อย่างน้อยก็ไปทดสอบอันนี้ก่อนนะครับ แล้วถ้าผ่านไปเนี่ยตัวนี้เป็นตัวที่แบบ เป็นตัวที่น่าสนใจตัวหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเราค่อยดูว่าถ้าผ่านไปแล้วไปไหนนะฮะ ก็ยังไม่ได้เข้าเขตนะฮะ overbought รอสัญญาณซื้อ
อืม
ได้สัญญาณซื้อถ้ามาแล้วเบรกตัวนี้พอดีก็จะขึ้นต่อแรง ก็คิดว่าไอ้ตัว คุณ expect ใหญ่เนี่ย ก็จะมีสองตัวเนี่ยนะฮะในในกลุ่มโลจิสติกนะที่ยัง ยังอาจจะไป enjoy กำไรของปีนี้ที่โต แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันนะออกไหมครับ แล้วก็เดี๋ยวปีหน้าค่อยคุยกันนะครับหลังมกราว่าอ่ะแล้วปีหน้าจะโตได้อีกหรือเปล่า นะฮะ
ค่ะ
พอรวมไตรมาสสี่แล้วมันน่าจะเป็นหุ้นที่แบบ คืองบว้าวอ่ะนึกออกไหมฮะ ว้าวโตสูงไปถ้าถ้าราคาไม่ขึ้นต่อแถวๆเนี้ย พี อี จะเหลือประมาณสิบห้า
ค่ะ
นะครับจากจากอัตรากำไรนะครับ
ค่ะ
ประมาณนั้นนะ
อืม
ใครเก็งกำไรก็ว่าไปตามเทคนิคนะครับส่วนใครจะถือไปก็
ค่ะค่ะ
มันก็อืดนะนะครับ
ค่ะ
ก็ค่อยๆไปก็เหมาะกับคนที่ชอบ การลงทุนมากกว่าการเก็งกำไรนะครับ ก็ตลาดก็จะเป็นอยู่แบบนี้แหละนะฮะ
ค่ะ
ทีเฟกก็ปกติอยู่นะครับ
ไปดูทีเฟกค่ะ
ก็ไม่มีอะไรผิดปกตินะฮะการลงมาถ้าตามระบบก็ไม่หลุดนะฮะ
ค่ะ
เมื่อไม่หลุด stop ของ day นะครับ ไม่มีอะไรผิดปกติถ้าเราดูจะเห็นว่าเนี่ยนะครับ time frame day ก็ยังขึ้นอยู่นะครับเพราะนั้นจะลงไปทำไมอ่ะใช่ปะ การหลุดก็ไม่ได้ไม่ได้หลุด stop loss นะฮะที่ที่อ่าเก้าเจ็ดเจ็ดจุดสอง
ก็มันลงมาเมื่อวาน อืม
นะครับก็ขึ้นต่อได้นะครับวันศุกร์ก็ไม่รู้ว่าอาจจะเป็นเพราะวันศุกร์หรือเปล่า เราขายไปแล้วก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ค่ะ
กับกลุ่มธนาคารก็ทิ้งๆกันไปวันนี้เอาไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมครับก็ตื่นตระหนกนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
time frame หนึ่งร้อยยี่สิบก็เป็นสัญญาณซื้อละนะเป็นสัญญาณซื้อขึ้นมาแล้วนะครับ
ตรงไหนฮะตรงไหนตรงไหน
เนื่องจาก เอ็ม เอ ซี ดี นี่ฮะตัดสัญญาณตรงเนี้ย อันนี้อันนี้ซื้ออยู่แล้วอันนี้ซื้ออยู่แล้วอันนี้ซื้ออยู่แล้วยังไม่ overbought ก็ต้องบอกว่าก็ขึ้นต่อได้อยู่นะพรุ่งนี้ก็ สมมติว่าใครจะถือต่อใช่ไหม
ค่ะ
ปิดพรุ่งนี้ก็ได้ฮะพรุ่งนี้ต้องเปิดโดดขึ้น
อ๋อซื้อวันนี้ปิดพรุ่งนี้
ไปถึงว่าเทคเทคนิคแบบนี้นะคือคือเราซื้อตอนที่มันลงไปตรงนี้ไงถูกไหมครับ แต่ถ้าใครจะซื้อแถวเนี้ยก็
อ่าซื้อตรงไหน
ก็ไม่จำเป็นต้องเล่นนะฮะแต่คนที่เล่นมาแล้วว่าถ้าจะปิดวันเนี้ยรอปิดพรุ่งนี้เช้าก็ได้ใช่ไหมแต่ถ้าพรุ่งนี้ย่อนะฮะพรุ่งนี้ย่อนะก็ดูว่า
อ๋ อ ค่ะ
ถ้าไม่หลุดอะไรนะฮะสมมติว่าถ้าไม่หลุด เก้าแปดสองอ่ะก็เป็นย่อลองใหม่นะก็เป็นอย่างนี้ก็กลับมาเป็นไซด์เวย์ใหม่นะแต่คาดว่าพรุ่งนี้น่าจะ
อ๋อ
เปิดโดดก่อน
โดด ก็เอาตรงนี้เลยเก้าแปดแปดเลยไหม
เปิดโดดก่อน คือกลยุทธ์แบบนั้นแล้วถ้าพรุ่งนี้เช้าไม่โดดอ่ะ
ตาย
คือคือถ้าใครเรียนก็จะรู้ว่า คุณมีของมาทำยังไงคุณยังไม่มีอ่ะคุณคุณจะทำยังไงเข้าใจไหมฮะ เออบางคนไม่เข้าใจอ่ะแต่ถ้าใครเรียนสูงหนึ่งก็คือว่า มันถ้าเข้าใจมันก็ไม่มีอะไรเออมันไม่ได้
เบรกเบรกไงพี่
break อะไรแล้ว break high แบบนี้มันก็
อืม
มันหุ้นมัน lead โดยกลุ่มเนี้ย
อืม
มันไม่ได้ lead โดยกลุ่มธนาคารกับกลุ่มน้ำมันคู่กันเนี่ยนะครับ
ค่ะค่ะ
นะครับ ส่วนใครมีกลุ่มธนาคารก็เป็น K-Bank ก็ถือเฉยๆนะอย่าไปยุ่งกับมันนะฮะตลาดมันจะขึ้นมันก็ขึ้นนะครับ
ค่ะค่ะ
แล้วก็ก่อนสงกรานต์แล้วค่อยมาเคลียร์กันว่าตกลงมันจะลงหรือเปล่า
อืม
<laughs> ตอนนี้ขอขึ้นก่อนอีก สามสี่ เดือนนะครับ ก็ก็จะเป็นตามนี้นะครับส่วนทองคำก็แพ้ไปละนะฮะ
อืม ทองคำ
ทองคำก็ถือว่า
ลง ใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ได้บอกว่าจะลงง่ายๆใช่ไหม
อืม
อ่าไม่ได้บอกจะลงง่ายๆแต่ก็บอกว่าฝั่ง short เนี่ยก็ ถือ short ได้แล้วอะนะครับ แล้วก็ ให้ดูนะครับก็มันก็มันก็ปิดหลุดหนึ่งแปดสี่สองนะ low ของแท่งเทียนแท่งเนี่ยหนึ่งแปดสี่สองมันก็หลุดไปแล้วนะฮะ แต่การเด้งของมันเนี่ยมันก็ควรจะเด้งประมาณหนึ่งแปดหกห้า
อืม
หนึ่งแปดหกศูนย์อะไรได้อยู่อะนะครับมันก็ยังเป็นเด้งได้อยู่เพราะว่า time frame หนึ่งร้อยยี่สิบมันอยู่ข้างล่าง แต่เป็นการเด้งขึ้นไปเพื่อที่จะลงต่อไม่ใช่เด้งเพื่อที่จะวิ่งทะลุขึ้นไปข้างบนนะครับ
ค่ะ
นะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะลงโคมไปเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยหลักก็คือว่าใครลองมาให้ปิด long ไปก่อน
ค่ะ
ปิด long ไปก่อนใน Morning Brief ตั้งแต่เช้าเลยนะครับว่าถ้าหลุด
อืม
หนึ่งแปดห้าศูนย์ หนึ่งแปดห้าห้าเนี่ยให้ปิด long ไปก่อนแล้วรอกลับเขาเรียกเตรียมใจอ่ะเตรียมใจที่จะ short
อืม
เตรียมใจที่จะ short แล้วก็ไม่ต้องไปดูตัวเลขหรอกนะครับ ก็กลายเป็นเด้ง short stop loss นะครับ
ค่ะ
stop loss ก็หนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ประมาณนี้นะครับนี่ก็จะเป็นเป็นเป็นทองคำนะ
ค่ะ
อันนี้ว่าว่าตามระบบไปนะครับ
ค่ะ
ถ้าดอลลาร์จะแข็งดอลลาร์จะอ่อนไม่เกี่ยวกับเราเราเล่นตามระบบนะ
ค่ะ
นะครับ
อืม หมดแล้วเนาะอืมมี short ไม้หนึ่งแล้วก็
มี Z Z เมื่อวานมีแนะนำ Z
เอส เอ ที
เอส ซีที
อะไร
ก็กลุ่ม auto มันมานะครับแล้วก็แนะนำอยู่ใน
ชิ้นส่วนอะไรเนี่ย
Morning Brief ก็ถามว่าขายหรือยังนะ
ค่ะ
ก็หัวเดิมมันก็อยู่ที่ประมาณยี่สิบสามบาทใช่ไหม อันเนี้ยถ้าเราดูแบบเนี้ยเดี๋ยวเราดูภาพใหญ่เลยนะ เราจะดูว่ามันจะเบรกหัวไหมนะ นะครับเราไม่อยากรู้หรอกว่ามันชนหรือย่อเรารู้ว่าถ้ามันจะไปต่อมันไปได้ไหมนะ คือในกลุ่มเนี่ยไม่ว่าใครเขาจะเปลี่ยนเครื่องรถยนต์เป็น นะครับเป็น อี วี หรือฮะ หรือว่าจะใช้รถยนต์น้ำมันแบบเดิมอ่ะ ซัดกินรวบนะฮะ
ค่ะ
เพราะเขาทำ ผ้าเบรกก็ทำอะไรก็ทำนะเขาเขาทำพวกที่เป็นช่วงล่างทั้งหมดนะ เบรกเพลาอะไรพวกนี้นะมันยังใช้อยู่เหมือนเดิมนะฮะ time frame มันนะครับเดือนแรกนะฮะที่ขึ้นมาแล้วแท่งเทียนกับ Mass Oscillator ไปทางเดียวกันนะครับ อันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่า จะขึ้นไปท้าทายข้างบนเนี่ย high เดิมเนี่ยนะครับ high เดิมที่เคยทำไว้เนี่ยที่ปีหนึ่งแปดถึงเก้าเนี่ยนะครับ แล้ว แล้วก็เพราะนั้นแนวต้านหลักๆของ Z เนี่ยก็จะอยู่ข้างบนเนี่ยนะ อันนี้พูดตามสัญญาณเทคนิคเลยนะก็คือยี่สิบห้าบาทยังไงครั้งแรกไม่ผ่านนะครับ
ค่ะ
สั้นๆก็มาดูว่าส่งไหมเนี่ยส่งแล้วที่บอกว่า ถ้าคุณจะซื้อไว้อะนะฮะหรือที่ปนายเนี่ยคุณจะรอให้เกิดสัญญาณก่อนไหม เพราะไว้ยังอยู่ตรงนี้นะ อยู่แถวนี้นะ
ค่ะ
ถ้าคุณจะรอให้เกิดสัญญาณซื้อเนี่ยนะ มันอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะ
อืม
ถูกไหมฮะแต่คุณจะซื้อตรงนี้นะฮะอันเนี้ยมันนำหน้าไว้มาละมันบอกว่ามันไปละ
ค่ะค่ะ
มันไปละแล้วก็เพิ่ง overbought นี่ไม่ถึงว่า volume เข้าไปในแบบท้าลบแล้ว เข้าสู่กระบวนการของการเก็งกำไรเต็มรูปแบบ <laughs> ที่จะไปยี่สิบห้าบาทนะฮะอันนี้อันนี้มันเป็นถ้าดูระบบจะเป็นแบบนี้นะ แต่ใครเล่นเก็งกำไรขึ้นไปตรงนี้นะฮะ
ค่ะ
ไฮเดิมยี่สิบสาม ห้าสิบจะขายก่อนย่อลงมาตรงไหนอะไรนั่นก็
อืม
อีกระบบหนึ่งนะนะครับก็เป็นระบบของการเทรดอันนั้นก็ต้องไป
ค่ะ
ไปดูเอาเองนะครับก็จะเป็นอย่างนี้
อ่า
อันนี้เป็นแซดนะครับก็ถือต่อครับ
มา อ่า อ่ามาโค มาโคค่ะ
เขาต้องรู้ว่าเป็นหุ้น
ถั่ว
X นะครับ
ค่ะ
รู้ว่าเราเล่นเราเล่นหุ้นอะไรนะฮะ
ถั่วได้ไหม อืม
แท่งเทียนแท่งเนี้ยชนแนวต้านอยู่เพราะฉะนั้นนะการประฐานจะเกิดขึ้นนะฮะแท่งเทียนแบบเนี้ยก็คือ
ค่ะ
มันต้องไปเล่นเทรดแล้วมันไม่มีทางที่จะวิ่งไปเพราะมันชนแนวต้านหมดเลยเห็นไหมฮะเนี่ย ชนแนวต้านบาทเจ็ดตังค์คือตามระบบหมดเลยตามเนี่ยชนแถวเนี้ย โดยปกติก็คือจะย่อนะครับ
ค่ะ
ย่อลงมาก็ไม่ควรหลุดแปดสิบสามตังค์นะ
อืม
ใช้เวลานะใช้เวลานะครับใช้เวลาที่จะต้อง
ค่ะ
จะต้องขึ้นไปหุ้นแบบนี้ก็จะมีลีลาอยู่ในกรอบเนี้ยสักพักหนึ่งนะครับ รอเพิ่มทุนเสร็จเนี่ยดูง่ายๆเลยเนี่ยยังหรอกนะฮะคือมันยังไม่มีสัญญาณซื้อ คือมีสัญญาณซื้อมาแล้วบอกให้ถือใช่ไหมฮะแล้วก็มีแท่งนี้ขึ้นมาเนี่ยก็แสดงว่าเล่นตามข่าวอะไรเงี้ยจะเพิ่มทุนเพิ่มทุนไปทำอะไรเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันก็คงจะต้อง เล่นเทรดนะนะเพราะมันขึ้นมาเยอะนะอย่าอย่าลืมว่ารอบนี้ขึ้นมาจากหกสิบหกตังค์ขึ้นไปบาทบาทเท่าไหร่นะเมื่อวานบาทแปดตังค์นะ มันขึ้นมา สี่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วแล้วมันก็ไม่ใช่หุ้น หุ้นหุ้นหุ้น X ที่เป็นหุ้นปั่นนะ มันเป็นหุ้น X ที่มันเป็นหุ้น น่าจะเป็น turnaround นะ น่าจะเป็น turnaround มากกว่านะครับเพราะนั้นก็ตรงนี้ก็ถ้าใครจะเล่นก็ ใช้แปดสิบห้าตังค์นะครับเทรดอยู่ระหว่างบาทแปดตังค์กับบาทสิบห้าตังค์นะครับ ก็เป็นเทรดไปนะครับ ถ้าไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรก็ไปเรียนมาที่สิบเก้า
อ่า ค่ะใช่ใช่ <laughs> ก็ต่อกัน
ไปเรียนนะไม่งั้นมันจะไม่เข้าใจหรอกนะฮะ
ก็
นะครับ
โอเค จะได้เห็นทางเห็นทางกันนะฮะ
ครับ
อ่าได้ค่ะพี่นิพนธ์ขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อ่าหุ้นขึ้นนะนักลงทุน